โอ้ยโอ้โหตัวเบอเริ่ม คัดไซส์เลย
ซ้ายเลยครับหัวตรงๆเลยครับเพื่อน
นี่ โอ้โหดู ดูแต่ละตัว
ไม่หลุดครับ
โอ้นี่เป็นไง
ไงครับอันนี้พี่ยายยิงนะผมไม่ได้ยิงนะครับ
ฮะ
เพราะว่าผม
ดูดูไซส์ดิโอ้โห
เป้าไป
สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ เส้นคลองขุดนะครับนะจากแยกคลองขุดฝั่งทางนี้เนี่ยแล้วก็มุ่งหน้าไปบางปูทางนู้นนะตอนนี้ก็ทั้งเส้นเนี่ยปลาลอยหมดเลยนะครับนะ วันนี้ก็มากับท่านโชคชัยนะตามมาเมื่อกี้เนี่ยโทรเรียกโทรเรียก <laughs> โทรเรียกเอานี่กำลังจะขึ้นยางเลย นี่ผมยิงเล่นไปสองตัวแล้วนี่ นะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะฝีมือท่านโชคชัยหน่อย นะ
ใหญ่ด้วย
มา
เนี่ย เนี่ยตัวเก่าอ่ะตัวเลิก
เดี๋ยวตามมาดูผลงานท่านโชคชัยกันหน่อย โหเอาวัดวัดดวงเลยวัดดวงเลย
เป็นไงโดนกำแพงไง
ตัวใหญ่ เอายิงให้ถนัดยิงให้ถนัด โอ้ย เป็นไงตัวใหญ่นะตัวนี้เนี่ยยิงเข้ากำแพงเลย ลุ้นกันหน่อย
อยู่ครับเพื่อนอยู่ครับ
อยู่ไหม
อยู่ครับ
เฮ้ยเอาละ โอ้โหยอมแบบให้ลูกดอก บินเลยนะเนี่ย
อยู่ครับเพื่อน
โอ้โหนี่ไงมาละ
หัวตรงๆเลยครับเพื่อนๆไงครับ
แจ๋วแจ๋วโอ้โหดู
ตรงๆหัวเลยครับ
วัดหน่อยวัดหน่อยวัดฝ่ามือโชว์หน่อยนะ
นี่นะ
โอ้โหตัวเบอเริ่ม ไปไปไปลุยต่อยลุยต่อยเร็วนาทีทองนาทีทอง
นี่ตรงๆเลยนะ เอาหัว หัวตรงๆเลยนะ
คัดไซส์ก่อน นะปลาลอยเยอะเลย
ที่ใช้ต้องการนี้ป่าลอยเยอะจัดเลือกไม่ถูกเลย
ปลาเยอะเพื่อนๆนะ อุ้ย อ่ะลุ้นหน่อย
เออครับเพื่อน
หมาหรือเปล่า
รู้ว่ามันนะ รู้ว่ามันนะ
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
มันนะมันนะบอกเลย
แจ๋วเลย
มันนะ ไงครับเพื่อน
วันนี้ปลาลอยนะยิงง่ายคัดไซส์เลย
ตัดท้ายเลยครับหัวตรงๆเลยครับเพื่อน
นี่ โอ้โหดู ดูแต่ละตัว
ไม่หลุดครับ เบอร์โชคกับแม่นแน่นอนครับ
โอ้
นอกยังไม่ดอนอย่างเดียว <laughs> มาเพื่อนดู
ตอนนี้สองฝั่งนี่เต็มไปด้วย sniper นะเพื่อนๆนะ ฝั่งนี้ฝั่งโน้นนะนู่น มีเดินไปทางนู้นอีกไกลๆนู่นนะนะเส้นคลองขุดทั้งเส้นเลย ยิงแบบคัดไซส์นะ
ใช่เก่า
นี่ใช้เลเซอร์ชี้เป้านะครับ กลางคืนเลเซอร์นี่ชัดมากแต่กลางวันนี่มองไม่เห็น นะเลเซอร์นี่ผมตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว ชี้เป็นชี้ตายเลย หัวจัดหัวจัด ขอให้ลอยอ่ะ
ตัวเล็กไว้
อืม ตัวเล็กไม่ยิงนะครับตัวเล็กไม่ยิง
ตัวใหญ่เนี่ยขึ้นปุ๊บลงปั๊บเลยนะ
หาตัวใหญ่ก่อน โชว์หน่อยโชว์เพื่อนหน่อยตัวนี้ผมยิงเองเลยไม่ได้ถ่ายโอ้โหนี่เป็นไง
นะครับอันนี้พี่ยายิงนะผมไม่ได้ยิงนะครับ
เอ๊ะ
เพราะว่าผมยิง
ดูดูไซส์ดิโอ้โห
ติดเป้าไว้ ติดเป้าไว้หลายตัวแล้วนะ
มันเริ่มเลย สุดยอดนะ แหม ยิงแบบไม่ใช้เลเซอร์ด้วยเพราะว่าเลเซอร์แบตหมด <laughs> เรียบร้อย
นอนครับเพื่อน
ดิ้นไหม
ยิงครับ
เฮ้ยดิ้นเหรอโอ้โหนี่ไง
ยิง ยิงครับ
มาแล้วฮะ
หมาแล้วครับเพื่อน
ผลงานครับ
นี่คณะไม่มีเลเซอร์นะครับ
อืมเลเซอร์แบตหมดไปแล้วครับ
เลเซอร์แบตหมดครับอันนี้ไม่ต้องใช้เลเซอร์เลยไม่ต้องใช้ไฟด้วยครับอันนี้ไม่ได้เอาไฟส่องนะจะบอกให้
เนี่ย มาแล้วหนึ่งแต้มโอ้โหเป็นไง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ใต้ แท่นปูนนี่เยอะเลยเพื่อนนะ นี่ ส่องไฟไปก็ลงหมดเลย ต้องมองด้วยตาเปล่านะมันถ่าย ถ่ายวิดีโอแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นครับนะเพราะว่าแสงมันจ้านะ แต่ตาเปล่านี่ยังมองเห็นอยู่นะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นปลาตัวเล็กนะลอยเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะถ่ายให้ดูยังไงนะครับนะนี่มีเป็นร้อยตัวนะตรงนี้นะตัวเล็กๆนะ ไม่มีไซส์แต่ว่าถ้ามีไซส์นี่นี่อยู่แถวๆนี้ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ข้างข้างในนี่โอ้โหนี่เป็นดงเลย นะเข้าไปอยู่ข้างในนี้ครับยิงไม่ได้ครับเพราะยิงก็โดนปูนครับลูกดอกพังหมด มาดูผลงานปลารวมกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ยิงแบบคัดไซส์นะครับเพราะว่าวันนี้ปลาลอยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้อยๆตัวเลยนะเยอะมาก แต่ว่าก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็เลือกเอา น่าจะประมาณสักสิบแต้มได้นะครับราวๆนี้นะครับช่วยกันสองคนกับท่านโชคชัยนะ